ครับก็มาถึงช่วงที่สำคัญนะครับเป็นบทสรุปอันทรงคุณค่านะครับของการเรียนรู้ตลอดวันของวันนี้นะครับนะจากบทที่1เนี่ยนะครับอาจารย์ได้แนะนำให้พวกเราได้รู้จักกับวิชาชีพของตัวเราเองว่าเราเข้ามาที่นี่นะครับเราเข้ามาทำงานเป็นนักบริหารการตลาด ซึ่ง Leader Group International นะครับจะเป็นองค์กรที่รวมคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่มาพัฒนาเพื่อที่จะเป็นนักบริหารการตลาดการรวมตัวกันของพวกเรานะครับทำให้เกิดพลังในการที่จะต่อรองดิวธุรกิจเข้ามาบริหารสร้างรายได้สร้างอนาคตให้กับพวกเราในบทที่2นี้ก็จะแนะนำให้พวกเรารู้ว่าให้เป็นใครมาจากไหนใครเป็นผู้บริหารวิสัยทัศน์นโยบายเป็นอย่างไรบ้างสามารถและมีศักยภาพที่จะไปถึงระดับโลกได้หรือไม่นะครับในบทที่3เนี่ยนะครับอาจารย์ก็ได้แนะนำให้พวกเราได้รู้ว่าสิทธิประโยชน์ของลูกค้าที่จะเข้ามาเป็น partner มาเป็นสมาชิกของ HYPE เนี่ยในการที่จะได้รับปันผลกำไรคืนกลับมานะครับจาก HYPE เนี่ยนะครับได้แบบไหนอย่างไรนะคุ้มค่าไหมนะครับในการเข้าร่วมเป็น partner กับ HYPE นะครับและในบทที่4นะครับในบทสรุปอันทรงคุณค่าตอนนี้นะครับก็จะมาพูดถึงแผนการทำงานและรายได้ของทีมบริหารทีม staff บ้างนะครับว่าจะมีความแตกต่างจากสมาชิกทั่วไปยังไงเรามาดูกันนะครับว่าแผนงานและรายได้ของทีม staff ทีมบริหารการตลาดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโบนัสที่ปันผลกำไรคืนให้ลูกค้าเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น 4 ช่องทางนะครับในการรับรายได้นะครับช่องทางที่1นะครับถ้าสมาชิกคนนั้นเป็นสมาชิกที่เราเป็นคนแนะนำเข้ามาเองแล้วสมาชิกคนนั้นไปซื้อสินค้าทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้านะครับให้จะปันผลกำไรจากยอดซื้อนั้นกลับมาให้เราทุกครั้งเลยนะครับนะข้อที่2นะครับก็คือนะครับถ้าสมาชิกคนนั้นนะสามารถสร้างกลุ่มสมาชิกขึ้นมาได้2กลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับมีการซื้อสินค้ามียอด balance กันที่ 1,750 นะทั้ง2กลุ่มก็ถือว่าเป็นการจับคู่ธุรกิจได้1คู่นะฮะก็จะได้รับปันผลกำไรกลับคืนมาเป็นค่าจับคู่ข้อ3นะครับค่าบริหารกลุ่มนะเมื่อสมาชิกคนใดสามารถสร้างกลุ่มลูกค้านะตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไปแล้วก็มีจำนวนสมาชิกรวม200คนขึ้นไปก็จะได้รับโบนัสค่าบริหารกลุ่มตั้งแต่ 3% จนถึง 5% นะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับเป็น all sale นะครับนั่นก็คือบริษัทจะกันกำไรนะครับออกมา 3% นะครับเพื่อที่จะมาปันผลให้กับผู้บริหารระดับ VIP นะที่สร้างกลุ่มสมาชิกในระดับที่บริษัทกำหนดในฐานะที่เข้ามาเป็น staff เนี่ยนะครับและทำงานอย่างจริงจังเต็มเวลานะครับเราก็จะได้รับรายได้ทั้ง4ข้อแล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเหมือนรายได้ของสมาชิกแต่แผนการทำงานแตกต่างกันรายได้ก็เลยมีความแตกต่างกันนี่คือแผนงานสำหรับสมาชิกทั่วไปนะครับนะเข้ามาซื้อสินค้านะครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น partner แล้วก็มีการแนะนำบอกต่อกันไป2คน3คน10คนแล้วแต่ว่าวงสังคมใครนะครับจะกว้างขวางมากกว่ากันนะครับนี่เป็นรายได้หรือเป็นการแนะนำแบบธรรมดาแบบคนทั่วๆไปแต่ถ้าเป็น staff นะครับของ Leader Group International เนื่องจากเราเข้ามาสู่อาชีพนี้อย่างจริงจังทำเป็นอาชีพ ทำเป็นงานประจำของสร้างรายได้นะครับเหมือนกับนะโครงสร้างรายได้ที่ให้สมาชิก แต่จะมีการไต่ขึ้นไปเป็นขั้นบันไดเพื่อที่จะแตะรายได้ทุกข้อทั้ง 4 ข้อเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเปิดโค้ดเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับจะได้รับค่าแนะนำ 10%นะแต่เมื่ออัปเกรดขึ้นมานะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะจะได้รับรายได้ค่าแนะนำ 10%แล้วก็ OV 10%ถ้าสมาชิกในกลุ่มหรือทีมงานในกลุ่มเติบโตขึ้นมานะเป็น 200 รหัสนะได้รับค่าแนะนำ 10% OV 10%แล้วก็จะมีค่าบริหารกลุ่มอีก 3%นะครับแล้วก็มีค่าแยกกลุ่ม 20%ถ้าในทีมนะครับมีทีมงานที่เลื่อนขึ้นมาเป็น manager 2คนนะครับเราก็จะได้รับการเลื่อนขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ Assistant Vice President นะครับก็จะได้ค่าบริหารกลุ่มเพิ่มขึ้นจาก 3% เป็น 4%นะครับนะแล้วถ้าในทีมเรามีทีมงานเลื่อนขึ้นมาเป็น AVP นะครับ2คนนะเราก็จะได้รับเลื่อนขึ้นมาเป็น VP Vice President หรือตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับค่าบริหารกลุ่มก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 5% นะครับองค์กรก็จะเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้นถ้ามีทีมงานในกลุ่มของเรานะครับเลื่อนขึ้นมาเป็น VP CVP นะครับเราก็จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขึ้นมาเป็น EVP Executive Vice President หรือผู้บริหารกลุ่มนะครับในตำแหน่งนี้นะครับเราจะได้รับ All Sale หรือโบนัสปันผลกำไรจากยอดขายทั้งบริษัททั่วโลก 3% นี่คือโครงสร้างรายได้ แล้วเราจะรับรายได้เหล่านี้ได้ยังไงนะครับมาดูแผนงานของเรานะครับว่าแผนงานของ staff เนี่ยนะครับจะเข้มข้นขนาดไหนทำไมถึงจะสามารถสร้างรายได้เป็น 5 เท่า 10 เท่าของสมาชิกทั่วไปนะครับเมื่อ staff ทุกคนนะครับเข้ามานะครับ member แล้วก็อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นAssistant Manager นะครับก็คือมาเป็น AM บริษัทจะเปิดโค้ดให้ 3 โค้ดในการทำงาน พูดง่ายๆว่า 1 คนจะมี 3 โค้ดอัปเกรดตัวเองด้วยการสั่งซื้อสินค้า 1,750 บาทนะซื้อแค่ 1,750 บาทนะครับแต่จะได้ 3 โค้ดเลยนะครับ3โค้ดก็คือ M1 M2 M3 เพราะว่าบริษัทต้องการให้ staff เนี่ยนะครับตั้งทีมงานขึ้นมา 4 ทีม โดยเริ่มต้นจากการสร้างทีมตรงนี่4คนนะครับคือ A B C D แต่เป็นทีม staff ด้วยกันทีมบริหารด้วยกันไม่ใช่ทีมสมาชิกทั่วๆไป ทางบริษัทมีการสนับสนุนนะครับการทำงานทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้เกิด A B C D ขึ้นมานะครับเรียกง่ายว่าผู้บริหารทุกคนเนี่ยนะครับจะมีภารกิจในการสร้างทีมตรง 4 คนแล้วจบนะถ้าใครไม่ต้องการที่จะสร้างต่อไม่ต้องการแนะนำสมาชิกก็ไม่เป็นไรนะขอให้สร้างทีมผู้จัดการทีม staff เนี่ย4คนก็ถือว่านะจบภารกิจที่สำคัญนะครับทีนี้เพื่อให้เกิดทีมงาน 4 คนคือ A B C D ขึ้นมาเนี่ยบริษัทก็ให้การสนับสนุนนะครับในการทำงานคือ 1 มีแผนงานมีระบบงานให้อย่างชัดเจนว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะเกิดผลอย่างมีประสิทธิภาพ 2 มีการสนับสนุนเรื่องของรายชื่อนะครับที่เราจะคัดเลือกเข้ามาเป็นทีมของเรานะว่าใครจะเป็น A B C D รายชื่อเหล่านี้ถูกคัดคุณสมบัตินะครับที่มีความเหมาะสมเข้ามาเรียบร้อยนะครับเราเพียงแต่มีหน้าที่ในการเชิญคนเหล่านี้เข้ามาสัมภาษณ์งานกับบริษัทนะครับมีการสนับสนุนเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์นะครับเพราะเราสัมภาษณ์งานเองยังไม่เป็นนะเพิ่งทำงานได้แค่สัปดาห์เดียว2สัปดาห์นะก็จะมีผู้บริหารทำหน้าที่สัมภาษณ์ให้เราตลอดที่เรากำลังจะสร้างทีมนะครับแล้วก็มีการฝึกอบรมนะมีการอบรมความรู้พื้นฐานเพื่อให้นะทีมงานใหม่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับภายใน1หรือ2สัปดาห์นะครับแล้วก็มีการอบรมขั้น advance นะครับให้ทุกคนเนี่ยเป็นมืออาชีพในเรื่องของการบริหารการตลาดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสรรหาการพัฒนาทีมงานการฝึกอบรมการจัดกิจกรรมพัฒนาทีมงานกระตุ้นเร่งเร้าสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานนะครับก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนในเรื่องนี้อย่างมืออาชีพแล้วก็สนับสนุนเรื่องของสถานที่ในการทำงานถ้าเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีที่ทำงานไม่มีโต๊ะนั่งหน้าบ้านใครบ้านมันนะไม่มีคนดูแลไม่มีรายชื่อให้นะไม่มีอะไรเลยนะก็คือเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะอยากจะได้ปันผลได้กำไรนะครับส่วนแบ่งอะไรก็แนะนำคนเข้ามานะแต่ไม่มีการสนับสนุนจากบริษัทแต่ถ้าเป็นพวกเรานะซึ่งเข้ามาเป็นผู้บริหารเนี่ยนะครับก็มีการสนับสนุนสถานที่ทำงานครับโต๊ะทำงานห้องประชุมนะครับเป็นกิจจลักษณะนะมีที่ตั้งนะน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เติบโตกันและการทำงานก็ทำงานกันเป็นทีมนะครับทำให้การสร้างทีมงานตรง4คนนี้เป็นไปด้วย เรียกว่าเป็นไปด้วยความง่ายดายนะครับขอเพียงแค่มีวินัยเพราะว่ารายชื่อเราก็มีให้แล้วนะครับคนสัมภาษณ์เราก็มีให้คัดเลือกคนจนได้ครบ4คนปั๊บก็ถือว่าจบภารกิจในการสร้างทีมแล้วก็ลงมาบริหาร4ทีมนี้ให้เติบโตต่อไปอ่ะสมมติว่าตอนนี้นะครับเราใช้เวลาสัปดาห์ที่1เรียนรู้และฝึกฝนสร้างความชำนาญก่อนเรียนรู้งานก่อนในสัปดาห์ที่2นะครับเราเริ่มสร้างทีมนะครับ A1 B1 C1 D1 เนี่ยนะครับมาเป็นทีมของเราและทุกคนก็จะได้รับโค้ดในการทำงาน3โค้ดเท่าเทียมกันนะหลังจากที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น staff ระดับ partner นะครับดูว่าเราจะมีรายได้ยังไงนะครับนะข้อแรกเราจะได้ค่าแนะนำนะครับค่าแนะนำที่เราแนะนำ A B C D เข้ามานะครับนะทั้งหมด4โค้ดนะครับนะเราก็จะได้โค้ดละนะครับ175 บาทคูณ4โค้ดก็เท่ากับ700 บาทนี่คือค่าแนะนำนะที่เราแนะนำเอง4คนเข้ามานะครับแล้วก็2นะครับเราจะได้ค่าบริหารนะครับซึ่งเป็น OV ในการจับคู่นะครับโดยจะดูทีละรหัสก่อนดู M1 ก่อนนะครับ M1 นี่จะมีการจับคู่ธุรกิจ2คู่นะครับคู่ไหนบ้างนะครับคู่ที่1คือ A1 กับ C1 ครับอยู่คนละฝั่งกันนะครับถือว่าเป็นคู่แรกเราจะได้ 50% นะจริงๆค่าแนะนำจะได้ 10% แต่คู่แรกเนี่ยนะครับคู่ที่1จะได้โปรโมชั่นนะเป็น 50% ก็จะได้875 บาทแล้วก็มีการจับคู่ที่2อีกนะฮะคือ B1 กับ D1 นะเป็นคู่ที่2เราจะได้ 30% ก็คือ525 บาทสำหรับ M1 นะครับจะมีการจับคู่แค่2คู่นะครับทีนี้มาดูในรหัสที่ M2 นะ M2 จะมีการจับคู่1คู่ธุรกิจก็คือ A1 กับ B1 อันนี้จะเป็นคู่ที่3ของเรานะครับก็จะได้โปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับก็คือได้ 20% 350 บาทนะครับจากคู่ที่4เป็นต้นไปนี้จะเหลือคู่ละ 10% ไปตลอดนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคู่แล้วผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับใน M3 M3 ก็จับคู่กัน 1 คู่นะฮะก็คือ C1 กับ D1 นะครับเราก็จะได้ 10% คือ 175 บาท รวมรายได้นะครับจาก 3 รหัสในสัปดาห์ที่ 2 ที่เราแนะนำนะผู้บริหารเข้ามา 4 คนเนี่ยนะครับเราจะมีรายได้ทั้งหมด 2,625 บาทนะเราอัปเกรดตัวเองด้วยการซื้อสินค้านะครับ 1,750 บาท แต่เราได้เงินกลับคืนมา 2,600 นะครับ25 บาท เรียกว่า คืนทุนแล้วก็ยังมีกำไรอีกนะครับในสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 นะครับนะเราไม่ได้แนะนำตรงแล้วแต่ลงมาช่วย A B C D ในการตั้งทีมตรงแล้วลงมาช่วยในการดูแลทีมงานนะมาเป็น consult มาเป็นโค้ชให้กับทีมงานนะครับเพื่อการเติบโตร่วมกัน เกิดสมาชิกใหม่นะเกิดผู้บริหารใหม่เกิดขึ้นนะครับเราจะมีรายได้ในสัปดาห์ที่ 3 อย่างไรบ้างนะครับในสัปดาห์ที่ 3 นี่เราไม่ได้แนะนำใครเลยนะครับแต่ลงมาบริหารทีมของเราเนี่ยนะครับให้เติบโต เราก็จะได้ค่าบริหารทีมอย่างเดียวคือ OV ในการบริหารทีมอย่างเดียวมาดูนะ M1 ก่อนนะครับในรหัส M1 จะมีการจับคู่ธุรกิจเนี่ยนะครับนะทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 8 รหัสนะครับผู้บริหารใหม่ที่เข้ามานะครับฝั่งขวาก็จะมี 8 รหัสเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นการจับคู่ 8 คู่นะครับทำให้เราเกิดรายได้นะครับคู่ละ 175 บาท รวมเป็นเงิน 1,400 บาทนะครับสำหรับรหัส M1 ทีนี้มาดู M2 M2 จะเกิดการจับคู่กัน 4 คู่ใน M2 นะครับเราจะได้คู่ละ 175 บาท เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นเงินรายได้ 700 บาท ใน M3 นะครับก็จะเกิดการจับคู่กันนะ4คู่เช่นเดียวกันนะครับเกิดรายได้ 700 บาท เช่นเดียวกัน ในสัปดาห์ที่3นะครับเฉพาะค่าบริหารทีมการจับคู่อย่างเดียวนะครับจากรหัส M1 M2 M3 รวมรายได้สัปดาห์นี้ 2,800 บาทนะครับเรียกว่าอยู่ได้สบายละนะถ้าไม่กินแบบฟุ้งเฟ้อเกินไปนะสัปดาห์ละ 2,800 นี้อยู่ได้นะครับแต่ยังไม่รวยแต่สัปดาห์ที่ 4 ต่อไปนะครับเราลงมาบริหารทีมช่วยกันนะ A1 นะ B A B C D นะรวมทั้งเราเนี่ยลงมาช่วยกันบริหารทีมให้ความรู้ทีมงานสร้างแรงบันดาลใจเป็นที่ปรึกษาให้ทีมงานเข้าใจนะในบริบทของการเป็นสตาฟฝ่ายบริหารนะครับทุกคนมีหน้าที่ในการสร้างทีมตรง 4 คนนะโดยมีการสนับสนุนทุกอย่างนะจากบริษัทและก็จากผู้บริหารระดับบนขึ้นมา ในสัปดาห์ที่4เนี่ยเราจะมีรายได้ค่าจับคู่ แต่เนื่องจากคนเยอะมากก็เลยไม่สามารถระบุลงไปได้ว่าเป็นใครนะแต่ให้ดูแต่ละสายงานสายงานของ A2 เนี่ยนะมีการแนะนำขึ้นมา 8 คน สายงาน A3 มีการสร้างทีมขึ้นมา 8 คนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี B2 B3 นะครับทีมละ8นะ C2 C3 เนี่ยทีมละ 8 แล้วก็ D2 D3 ทีมละ 8 นี้เราจะมาดูว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับมาดูค่าบริหารของ M1 M1 เนี่ยนะครับจะพบว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ32 รหัสนะฝั่งขวามี 32 รหัสก็จะเป็นการจับคู่กัน 32 คู่นะครับคู่ละ 175 บาท ก็จะเป็นรายได้ 5,600 บาทสำหรับรหัส M1 นี้มาดูรหัส M2 นะครับจะมีการจับคู่กันทั้งหมด 16 คู่ ฝั่งซ้าย 16 ฝั่งขวา 16นะก็จะมีรายได้อยู่ที่ 2,800 บาท แล้วก็รหัส M3 ของเรานะครับมีการจับคู่ 16 คู่เช่นเดียวกันนะครับมีรายได้ 2,800 ทำให้สัปดาห์ที่4นะครับเราเกิดรายได้ขึ้นสัปดาห์นี้มาดูรายได้ในสัปดาห์ที่ 4 กันนะครับเนื่องจากจำนวนคนเยอะมากตอนนี้นะครับจึงไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นใคร แต่เราแยกเป็นสายงานอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับในกลุ่มของ A2 นะครับจะมีการสร้างทีมงานใหม่ขึ้นมา 8 รหัสนะ A3 8 รหัส ในกลุ่มของ B2 กับ B3 C2 C3 ก็สายงานละ 8 รหัส เรามาวิเคราะห์กันนะครับค่าบริหารนะครับ OB การจับคู่เนี่ยทีละรหัสนะครับ M1 นะฮะ M1 ของเราเนี่ยนะครับจะมีการจับคู่เนี่ยนะครับ32 คู่นะครับโดยทางซ้ายเนี่ยนะครับจะมี32 รหัส ฝั่งขวา 32 รหัส เป็นการจับคู่ 32 คู่ เราจะมีรายได้ 175 บาท คูณ 32 เท่ากับ 5,600 แล้วมาดูรหัส M2 ของเรานะครับฝั่งซ้ายจะมี 16 รหัส ฝั่งขวาจะมี 16 รหัส เราจะได้รหัสละ 175 บาท 6 คู่นะครับก็เป็นเงิน 2,800 ครับแล้วก็ M3 นะครับฝั่ง C จะมี 16 รหัส ฝั่ง D จะมี 16 รหัส รวมทั้งหมด 16 คู่ คู่ละ 175 บาท ก็จะมีรายได้ 2,800 บาท รวมรายได้ค่าบริหาร OV จับคู่ของเราในสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์เดียวนะครับ 11,200 บาทครับอยู่ได้สบายแล้วตอนนี้นี่คือรายได้ต่อสัปดาห์นะครับและอาจารย์อยากให้พวกเราเห็นรายได้สัก 2 เดือนก็แล้วกันนะครับว่าทำงานที่นี่ 2 เดือนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราตั้งใจมุ่งมั่นนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเอารายได้ที่แสดงให้ดูเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 เอามาใส่ในผังแบบนี้นะครับเพื่อให้มีพื้นที่ในการแสดงผลงานในสัปดาห์ที่5นะสัปดาห์ที่ 4 เมื่อสักครู่นี้เรารับไปแล้ว 11,200 บาทนะครับทีนี้ในสัปดาห์ที่5นะครับนะสาย A1 เนี่ยนะครับก็จะแนะนำจาก 16 แนะนำต่อไปอีกคนละ 4 เพราะทุกคนจะต้องแนะนำ1จาก4นะก็เป็น 64นะ B1 ก็เกิดรหัสใหม่ขึ้น 64 B1 ก็ 64 D1 ก็ 64 รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดการจับคู่เนี่ยนะครับ A1 เนี่ยจับกันทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งรหัส M1 รหัส M2 รหัส M3 เนี่ยเอามารวมกันนะถ้าเราดูง่ายๆนะครับเราจะเห็นว่าสัปดาห์ที่2เนี่ยนะครับ A B C D มีอยู่ 4 รหัสนะก็จะจับกัน 4 คู่นะรวมทั้ง M1 M2 M3 ในสัปดาห์ที่3นะครับ A1 มี 4 รหัส B1 มี 4 รหัส C1 มี 4 รหัส D1 มี 4 รหัสนะเป็นการจับคู่ของ M1 นะโค้ด M2 โค้ด M3 นะก็จะเท่ากับ 16 รหัส คือเท่ากับจำนวนนะโค้ดที่เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสัปดาห์ที่5นะครับ A1 มี 64 รหัส B1 เกิดขึ้นใหม่ 64 รหัส C1 64 รหัส D1 64 รหัส รวมทั้งหมดนะครับเป็น 256 รหัส เกิดการจับคู่กัน 256 คู่นะก็จะเป็นรายได้เกิดขึ้นนะครับในสัปดาห์ที่3เนี่ย 44,800 บาท ดูเหมือนกับโอ้โหนะแต่ต้องสร้างคนเยอะนะอาจารย์เราไม่ได้สร้างครับเราสร้างแค่4คนครับทุกคนสร้างแค่4คนนะถ้าทุกคนมีวินัยและลงมาช่วยกันให้ทุกคนผ่านนะในการสร้างสายตรง4คนเนี่ยมันก็จะเกิดการเติบโตแบบนะ1คูณ4แบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับเพียงแค่สัปดาห์ที่5เราก็จะมีรายได้ 44,800 บาท สัปดาห์เดียวเนี่ยได้มากกว่าการทำงานทั้งเดือนของเพื่อนบางคนอีกนะครับแล้วสัปดาห์ที่6นะครับทุกคนแนะนำ4หมดหน้าที่ของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราเป็น A เป็น B เป็น C เป็น D นะมีหน้าที่ลงมาให้ความรู้มาให้คำแนะนำมาให้กำลังใจชี้แนะวิธีการให้ทีมงานของเราทุกคนสร้าง4คนของเขาให้ได้นะทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งชีวิตเนี่ยแค่4คนแค่นั้นเองก็จะเกิดผู้บริหารใหม่เกิดขึ้นนะครับ4สายสายละ256คนรวมทั้งหมดเป็น 1,024 คนโอ้เยอะนะอาจารย์เยอะแต่มันเกิดจากคนละ4เท่านั้นนะครับทุกคนรับผิดชอบแค่คนละ4จะเกิดการจับคู่ขึ้น 1,024 คู่นะครับเป็นรายได้นะครับ 179,200 บาทนะเริ่มเห็นรายได้แสนแล้วนะครับในสัปดาห์ถ้ารวมกันทั้งสัปดาห์ที่5นะในเดือนที่2เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่6 2สัปดาห์เนี่ย200,000 กว่าแล้วนะครับสัปดาห์ที่7นะสมมติสัปดาห์ที่7ต่อมาอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับจาก256แนะนำคนละ4นะครับสาย A1 ขึ้นมาเป็น 1,024 คนนะสาย B1 นะสาย C1 สาย D1 นะเกิดผู้บริหารขึ้นมาสายละ 1,024 คนรวมทั้งหมดนะครับมีการจับคู่นะครับ 4,096 คู่คู่ละ175 บาทเป็นรายได้เกิดขึ้นทั้งหมด 716,800 บาทนี่คือพลังทวีคูณถ้าทำคนเดียวก็ไม่มีทางที่จะทำได้ละครับถ้ามองภาพนี้โอ้โหคนนั่ง 3-4 พันคนไฮเนี่ยต้องการสมาชิกนี่เป็นล้านนะครับ10 ล้าน 20 ล้านนะครับเพื่อที่จะชิงอันดับหนึ่งจาก Lazada จาก Shopee ในประเทศไทยก็มีสมาชิกกันเกือบ20 ล้านเราเนี่ยนะครับขยายธุรกิจขยายสมาชิกเนี่ย1แตก4นะมันจะเป็นอัตราการเติบโต4เท่านะครับก็จะทำให้รายได้ของเราเนี่ยเพิ่มสูงมากแต่ถ้าเราเจาะลึกรายละเอียดว่ามันมีความเป็นไปได้มากขนาดไหนก็ทุกคนรับผิดชอบแค่4ครับแล้วไม่ต้องไปหาชวนคนเองด้วยเพราะเรามีรายชื่อให้ทุกคนเลยนะเรามีรายชื่อเนี่ยประมาณ 7-8 แสนรายชื่อต่อปีที่จะป้อนให้พวกเราเนี่ยนะครับคัดสรรคนเข้ามาเป็นทีมสตาฟของพวกเรานะเป็นทีมผู้จัดการของพวกเราทุกคนเอาแค่4ก็พอครับแล้วบริหาร4คนให้เติบโตให้เก่งเหมือนเรานะครับโครงสร้างก็จะแข็งแกร่งเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรามีนะระบบนะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจในงานและพัฒนาการอย่างรวดเร็วนะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าสมมติว่าตัวเลขไม่ได้เป็นอย่างนี้จริงๆเอาแค่ 50% เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่7เนี่ยรายได้ 300,000 กว่าบาทละสัปดาห์เดียวแล้วก็ถ้าบวกย้อนกันขึ้นไปก็ 4-5 แสนแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาจริงไหมเราจะทุ่มเทไหมถ้าเราคิดว่าการสร้างทีมตรงทีมผู้บริหาร4คนมันยากทั้งชีวิตสร้างแค่นี้ไม่ใช่สร้างต่อสัปดาห์หรือไม่ได้สร้างต่อเดือนนะครับทั้งชีวิตเนี่ยนะครับเราหาคนแค่4คนแล้วเขาก็มีรายชื่อให้นะครับเราเพียงแต่เชิญเข้ามาสัมภาษณ์คัดเลือกคนที่ใช่คนไหนไม่ใช่มีความเห็นไม่ตรงกับเราก็ไม่เป็นไรครับนะเรายอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันไม่มีใครชอบงานแบบนี้เป็นทั้งหมดแต่ถ้าใครมองเห็นก็จะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นแบบนี้นะครับเราทำงานพื้นฐานแค่4คนในสัปดาห์ที่1หรือสัปดาห์ที่2หลังจากนั้นเป็นงานบริหารล้วนๆเลยครับเพื่อให้สมาชิกเราเนี่ยเกิดความคึกคักคึกคืนตื่นตัวนะในการทำงานกระตือรือร้นในการขยายตัวเราก็ต้องหมั่นจัดกิจกรรมประชุมสัมมนานะครับ ท่องเที่ยวทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเนี่ยเข้าสู่ลูปของการบริหารการตลาดอย่างแท้จริงทำงานอย่างจริงจังสร้างคนละ4นะครับก็จะทำให้องค์กรเราเนี่ยเติบโตขึ้นมานะเป็นพันเป็นหมื่นคนอย่างรวดเร็วนี่คือแผนการทำงานแบบเข้มข้นแบบเข้ามาแล้วต้องสำเร็จเข้ามาแล้วต้องสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้เข้ามาแล้วต้องเปลี่ยนชีวิตให้ได้แล้วเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะครับทำให้ความฝันความหวังนะครับของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถนะเรื่องของครอบครัวการศึกษาการท่องเที่ยวคุณภาพชีวิตต่างๆเนี่ยนะครับดีขึ้นภายในระยะเวลาแค่ปี 2 ปีเท่านั้นเองนะครับและโครงการนี้ขยายออกทั่วโลกนะครับไม่ได้ขยายแค่นี้นะนี่คือแผนงานนะครับที่ให้เราวิเคราะห์ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าให้เราไปชวนเอง4คนไม่รู้จะชวนใครชวนมาแล้วเขาก็ไม่ชวนต่อแต่นี่เราสร้างทีมผู้จัดการนะครับทุกคนรู้ดีว่าเข้ามาแล้วจะต้องสร้าง4คนและเรามีปัจจัยสนับสนุนทุกอย่างนะครับโอกาสที่ประสบความสำเร็จก็จะสูงมากเพียงแค่ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองซึ่งเราก็จะพัฒนาเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้รายละเอียดต่อไปนี้ถ้าเรามีอะไรข้องใจสงสัยอะไรนะครับสอบถามกับผู้บริหารในกลุ่มของพวกเรานะครับทั้งพี่เลี้ยงเราผู้จัดการเราผอ.เรานะครับพร้อมที่จะให้การผลักดันสนับสนุนให้เรามี4คนให้เร็วที่สุดนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่1หรืออย่างช้าสุดไม่เกินสัปดาห์ที่2นะงานของเราก็เริ่มรันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เข้ามาในวันนี้ครับสวัสดีครับ